สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบกับข่อยอีกแล้วแม่น้องไอติมลุยสวนเนาะ มื้อนี้จะเข้ามากำจัดมอดอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เนี่ย ก็ต้นเดิมๆเลยเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้เข้ามาโดนเลยเนี่ยนี่ มอดเข้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่บางแน่นี่ แบบนี้ก็ถือว่ามอดเข้านี่ เข้าลำต้น ถือว่าลามจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนแล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นไปทางนู้นแล้วเพื่อนๆเลย เริ่มจะเอาไม่อยู่แล้วเนี่ย กำจัดยาก แต่เราต้องคอยเข้ามาเรื่อยไงอันนี้แม่น้องติมหายไปเป็นเดือน2 เดือนแล้วนี่เขาเข้ามาทีหนึ่งนะ เข้ามาทีหนึ่งก็น่าหมดแล้วเนี่ยพี่น้อง นี่แบบนี้คือมอดเข้าแล้ว ต้นเนี้ย ข้างล่างเนี้ยที่ทำไว้เนี่ยก็ไม่มีแล้วทุกคน เนี่ยเหมือนแถวเนี้ย แห้งอย่างเงี้ยถือว่าไม่มีแล้ว ลามขึ้นมาข้างบนอีกแล้ว วันนี้แม่น้องติมก็มาเหมือนเดิมทุกคน ก็จะเนี่ยเราจะมาขูดแล้วก็จะเอายานี่ใส่ นี่ค่ะ ดูเองนะคะ น้องไอติมอ่านไม่ออกนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยอันนี้จะเป็น มอดนะคะเราจะฉีดเราจะขูดตรงนี้เราก็จะ ฉีดยาลงไป สูนมากเลยพี่น้อง อันตรายอยู่เหมือนกัน คราวนี้พอเขาจะลงไปสักพักหนึ่ง อีกสักพักหนึ่งเขาก็จะตูดมอดเขาก็จะถอยออกมาถอยออกมา มันก็ยามันก็ดีนะทุกคนไม่ใช่ว่ายาเขาไม่ดีนะแต่เราไม่ได้เข้ามาทำบ่อยอ่ะ มันต้องเข้ามาเรื่อยๆ เดือนนึงเข้ามาสัก3 ครั้งก็ยังดีเนาะ อันนี้ไม่ได้เข้าเลย พ่อน้องไอติมเขาก็ไม่ว่างแม่น้องไอติมก็เลี้ยงลูกเพื่อนๆ เนี่ยเราพามาดูเนาะ เดี๋ยวแม่น้องไอติมพามาดูข้างล่าง เนี่ยทุกคน ตรงนี้เขาก็ลามมาแล้วจุดเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวเป็นตัวหนอนเลยเนี่ยตัวหนอนเลยเนี่ยตัวหนอนเลย นี่เป็นอย่างเงี้ยเนี่ย ใช่เลยเนี่ย ขูดออกแล้วก็เอายาพ่นใส่ทุกคน เราก็ไม่อยากจะขูดแบบเข้าไปถึงเนื้อเขาหรอก เดี๋ยวเขาจะเครียดไปใหญ่ทุกคน เราก็พยายามแบบขูดให้แต่ เนี่ยให้กากเกล็ดเขาออกเนี่ยค่ะแล้วก็เอายามาใส่ เนี่ย ตอนแรกก็กินอีกฝั่งหนึ่งตอนนี้ลามมาฝั่งนี้แหละ เนี่ยแม่น้องไอติมมาทำฝั่งเนี่ยมันก็แห้งไปเลยทุกคน แห้งอย่างเงี้ยเป็นรูอย่างเงี้ยก็ถือว่ามอดไม่มีแล้วเนี่ย มอดเขาออกไปแล้ว เนี่ยเราก็จะมาพ่นยา พ่นไปเลย ฉีดไปเลยทุกคน อันนี้เวลาพอมาก็ มาทำทีหนึ่งก็หายไปนานแล้วทุกคน ก็ยอมรับด้วยว่าทำไม่ทันเป็นโรคทำไม่ทันจริงๆ ทุเรียนก็มีน้อยอยู่แล้วมอดเข้านอนเข้าก็เรียบร้อย เนี่ยเนาะ ฝั่งนี้เขาก็ เริ่มแล้วเนี่ยเริ่มจะมาแล้วเนี่ย เริ่มมาเนี่ย ต้นนี้ก็ถือว่าเป็นทุเรียนต้นสาวทุกคน ปีที่แล้วให้ผลผลิตก็100 กว่าโลได้เนี่ย ปีนี้จะเป็นปีที่2ที่เขาจะให้ลูก เราถึงได้ว่านะทุเรียนนี้ รักษาไป คือว่าปลูกง่ายตายเร็วเนาะทุกคน ก็ อันดับแรกก็คือทำใจ อันดับที่2มาก็คือ ก็ต้องดูแลเอาใจใส่เขา ดูแลลำต้นเขาให้ดี รากเน่าโคนเน่า มอดเจาะลำต้น กินลำต้น โอ้ยโรคเยอะมากเลย ทุเรียนนี้ แต่เขาให้ผลผลิตมามันก็คุ้มทุกคนถ้าคนไม่ได้คิดมากเท่าไหร่อ่ะ สำหรับคนไม่มีตังก็คิดมากอยู่ หาเงินจะซื้อพันธุ์มาแต่ละพันนี่ก็ยาก เนี่ยเป็นน้ำไอติมจะมาขูดตรงนี้ จะพ่นตรงนี้ทุกคนเห็นไหม เนี่ยเข้า มอดเข้าลำต้น เข้าอย่างนี้จะรอดไหม เอาขูดกันทุกคน จริงทุเรียนเขากำลังจะ ใกล้จะให้ผลผลิตแล้วใกล้เขาจะเตรียมตัว ออกดอกไปแล้วพี่ทุกคน เราก็มาสับมาขูดเขาเนี่ยแล้วก็ ไม่มั่นใจเหมือนกัน เขาเครียดมานี่ก็โอ้โห เขาก็ไม่ออกลูกให้ไม่ใช่อะไรหรอกเนาะ เนี่ยเราขูดประมาณนี้ ถ้าเราถากเข้าไปข้างในก็เขาอาจจะไม่มีลูกให้เราได้ แล้วไอติมก็จะมีตัวนี้มาฉีดให้เขาด้วย อันนั้นคือ อันนี้ก็ป้องกันระยะยาวระยะสั้นระยะสั้นก็คือฉีดไปก็ตายไป ระยะยาวก็ป้องกันได้ประมาณสัก 2-3 เดือนเซลล์ได้นะทุกคน แล้วก็ฉีดให้เขาไปเลย ก็รักษาต้นหนึ่งมันก็คุ้มมาทุกคน ถ้ามันออกผลผลิตมาก็ต้นละ 2-3 หมื่นน่ะ นี่ ต้นนี้แม่น้องไอติมพามาทำครั้งที่3แล้วนะ ครั้งที่3แล้วอ่ะ ยังเหลือทุกคนเลย ไม่ตายอ่ะกำจัดยากอ่ะ ครั้งที่3แล้วก็ห่างกันด้วยนะไม่ได้เข้ามานานเลยแหละ เพิ่งจะเข้ามาเนี่ย เหมือนต้นนี้ ต้นนี้เป็นไง ต้นนี้ก็พอมี อันนี้จะเป็นหนอนนอดยังไม่เข้าเป็นหนอนทุกคน นี่ตอนนั้นแม่น้องไอติม เนี่ยมาทำแต่แห้งหมดแล้ว แห้งแล้ว อันนี้ก็เป็นหนอน ขูดก็รู้เลยเป็นหนอนเล็กๆอ่ะ ถ้าเราปล่อยให้เขาแบบโตเขาอาจจะเข้าเป็นหนอนเจาะลำต้นตัวเนี้ยเนาะเขาจะมาในแมงปีกแข็งกลางคืนน่ะ นี่ ต้นนี้ก็ปีที่แล้วก็ให้ผลผลิตเยอะเหมือนกันทุกคน ครับเป็นปีนี้ก็เป็นปีที่2ที่เขาจะให้ลูกเรา เหนื่อย โอ้ย แปลงนี้ก็จะเป็นแปลง คู่กับแปลงมังคุดทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูมังคุดข้างหลัง นี่ทุกคน นี่พอจะพามาขูดเนี่ยเนาะ นี่ขูดออกไปเลย ขูดนี่ นี่ดูสิ หนอนมอด เจาะลำต้น อย่าเพิ่งไปจากข่อยเด้อ ดูน้ำกัน ให้ผลผลิตเจ้าของหน่อย นี่ทุกคน มันก็จะมาขูดเนาะ แล้วก็ไม่อยากขูดลึก อย่างเนี้ย เราก็จะเอายามาพ่นใส่ค่ะเนี่ยทุกคน นะดูนะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมกะ ขอจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคน มังคุดนี่ก็กำลังแตกยอดทุกคนนี่พามาดูด้วยเนี่ย อันนี้เขาเรียกปากนกแก้วเนี่ย เห็นหรือยังคะมังคุดแตกยอดนี่ สำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมขอจบคลิปเพียงนี้ โชคดีมีเงินใช้กันสบายดี